วันเนี้ยหนูก็ได้ไปถามพี่เฌอมาว่าทำไมถึงแบบเลือกหนูมาอยู่ Original พี่เฌอก็บอกว่าเออคะแนนสอบร้องเต้นหนูดีนะ แล้วแบบหนูก็เลยขอบคุณมากๆที่แบบเลือกมาอยู่อันนี้เพราะว่าสภาพแวดล้อมทุกคนเก่งมากๆ แล้วมันทำให้หนูต้องแบบ push ตัวเองขึ้นมา ไม่งั้นหนูจะเต้นไม่ทันคนอื่น คือถ้าหนูแบบสติหลุดไปนิดนึงอะหนูจะเต้นไม่ทันคนอื่น เพราะว่าหนูอะไม่ใช่สายเต้น แต่พี่เฌอเขาให้ spoil นี่ใช่ไหมเมโลดี้นี้ฟังยิ่งเพราะใช่หรือเปล่า ทุกคนลองเดาว่าใครเป็นคนแต่ง ใครเป็นโปรดิวเซอร์
ถ้าเชื่อใจสุขีนั้นพิมพ์ข้อความส่งเธอวิไป ความรู้สึกรุ่มร้อนในอกที่ตัวฉันมีแอบชอบเธออยู่นะแต่เธอไม่รู้เลย
หิวข้าวมากทุกคนหนูเพิ่งอัดเสียงเสร็จ ทุกคนคือหนูหายไปเพราะว่า <coughs> โอ้ช่วยด้วย คือหนูป่วยหนักมากจริงๆ แล้วหนูก็ไปโรงเรียนด้วยความป่วยนั้น แต่หนูใส่แมสนะทุกคน คือหนูอ่ะก็ไปหาหมอใช่ไหมเพราะว่าหนูป่วย แล้วเขาก็บอกว่าให้หนูนอนเยอะๆ หนูอยากถามว่าหนูจะเอาเวลาไหนไปนอนมากเลยแต่อ๋อได้ค่ะ ได้ค่ะ หมอ เดี๋ยวหนูจะนอนเยอะๆเลย นอนในคาบล้อเล่น ไม่ใช่ไม่ใช่ เดือดอะไรก่อน ถ้าอยากรู้ก็ต้องมาดูวันที่ 20 ว่ามันเดือดอะไร ไม่ใช่มีแค่เพลงเดียวแน่นอนที่เดือด แล้วก็มาเชกิรอบกาล่ากันนะทุกคนมันเป็นชุดแบบกาล่าด้วย ซึ่งหนูก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน แต่ว่าก็น่าจะสวยมาก วันนั้นหนูน่าจะสวยมาก สัญญาทุกคนหนูจะทำให้ตัวเองสวยที่สุดเพื่อมาถ่ายรูปเชกิกับทุกคน เพลงจะมีปล่อยลง stream ไหม ต้องรอติดตามรับชมนะคะ แต่ก็ I'm not sure เหมือนกันค่ะ แล้วแต่ในอนาคต เจ็บคอไหม ไม่เจ็บแต่ว่าตอนนี้เริ่มเจ็บแล้วเพราะว่าเพิ่งไปอัดเสียงมา คือถึงหอปุ๊บก็ขึ้นไปอัดเสียงเลย ตอนนี้ทุกคนโหเสียงโคตรแหบอะ spoil เสียงหวานมากเฮ้ย คือเขาให้พูดในนี้ได้หรือเปล่า Melody นี้ เป็นเพลงที่อยากให้ทุกคนลองเดาว่าใครเป็นคนแต่ง ใครเป็นโปรดิวเซอร์ Melody นี้ฟังยิ่งเพราะใช่หรือเปล่า spoil เท่าข้าง Melody อุ๊ย ไม่ลองแล้วไม่ลองแล้ว คืออยากให้ทุกคนน่ะ เตรียมใจเอาไว้ เพราะว่ามันจะมีอะไรมันจะมีเพลงบางเพลงที่มันจะแบบ <gasps> อ้อ ตาย ตายดีกว่า คือแบบคือวันเนี้ยหนูก็ได้ไปถามพี่เฌอมาใช่ไหม ว่าทำไมถึงแบบเลือกหนูมาอยู่ Original หนูก็เลยแบบคือทุกคนอะลองดู member Original ทุกคนอะคือแบบว่าเป็นสายเต้นกันหมดเลย เป็นแบบเป็น B3 แบบพี่ป๊อปเปอร์อะไรเงี้ย แบบแต่ละคนนี่แบบว่า คือจริตจะการเต้นที่แบบมีลายเต้นที่แบบเวอร์มาก แต่ละคนคือเก่งๆกันทั้งนั้น แล้วหนูไม่ใช่สายเต้นหนูเป็นแบบสายร้องใช่ไหม หนูก็เลยแบบ เอ๊ะ เวลาต่อท่ากันอะคือทุกคนเก่งกันมากอะทุกคน หนูก็เลยแบบต้องทำการบ้านมากกว่าเพื่อนกับท่าเต้นอะไรอย่างงี้ เพราะว่าหนูอะไม่ใช่สายเต้น หนูก็เลย แต่ว่าแบบหนูพี่เฌอก็บอกว่าคะแนนสอบร้องเต้นหนูดีนะ ก็เลยแบบเลือกมาอยู่ Original Stage แล้วแบบหนูก็เลยขอบคุณมากๆที่แบบเลือกมาอยู่อันนี้ เพราะว่าเหมือนทุกคนแบบสภาพแวดล้อมทุกคนเก่งมากๆ แล้วมันทำให้หนูต้องแบบ push ตัวเองขึ้นมา แบบ push มากเลยอะ push แบบไม่งั้นหนูจะเต้นไม่ทันคนอื่น คือถ้าหนูแบบสติหลุดไปนิดนึงอะหนูจะเต้นไม่ทันคนอื่น เพราะว่าคือคนอื่นอะไม่ต้องโฟกัส100ก็ได้อะคือแต่ว่าหนูต้องโฟกัส100เพราะว่าหนูอะไม่ใช่สายเต้น ใช่ แต่ว่าคือทุกคนอะจะโฟกัสแบบ80เขาก็ยังเต้นกันได้ แต่หนูต้องแบบตั้งสติและนั่งสมาธิในการดูท่ามาก แล้วเราก็ต้องเต้นแบบให้มันลายใหญ่ขึ้น เพราะว่าเพื่อนๆเต้นกันเวอร์มากเลย แบบหันไปแล้วโหแต่ละคนเหมือนมาสู้ unit เหรอ ก็ต้องรอดู เพราะว่า unit อะมีทั้งร้อง เอ๊ะ ไม่ใช่ พูดอะไรเนี่ย แต่พี่เฌอเขาให้ spoil นี่ใช่ไหม ก็ตอนนั้นหนู spoil เพลง Melody something ที่หนูร้องไป มีใครจำได้ไหม แล้ววันนี้ร้องไกลไม่ไกลใช่ไหม คือเสียงสูงมาก คือถ้าหนูอะยังมีเสียงอยู่อะหนูอะร้องชิวๆ แต่อันนี้คือหนูอะไม่มีเสียงแล้ว หนูหายใจไม่ออก สักแค่ ไหน คือมันสูงมากเลยทุกคนแบบสูงมากแล้วแบบต้องร้องแต่ว่าร้องถึงนะ แต่ว่ามันแบบอาจจะไม่ใช่มันอาจจะไม่เต็มมาก เป็นเสียงที่ขึ้นจมูก แต่ว่ามันสูงมากจริงๆทุกคน มีแต่เพลงสูงๆทั้งนั้นเลยอ่ะแต่ว่าหนูรู้สึกชอบท่อนตัวเองใน Whisper Roar มาก หนูร้องว่า I can't pretend you know I can't pretend มันจะเป็นท่อนสูงๆแล้วอะไรนะ พยายามใคร ฉันกลายเป็นคนอื่น I can't pretend ท่อนนี้ แต่ว่าถ้าในจริงๆอ่ะหนูต้องใช้เสียงเต็ม แต่ว่าตอนนี้หนูร้องไม่ไหวแล้วเมื่อ แรปเหรอ เฮ้ย คือหนูอ่ะได้แรปท่อนที่ยากที่สุด คือตอนฟังครั้งแรกหนูแบบ พี่ต้องการอะไรจากหนู เบเกอเรียนขึ้นกี่โมง อันนี้หนูไม่แน่ใจเลยค่ะ แต่ว่าหนูก็ถามดูก็อาจจะไม่ดึกมาก หนูไม่รู้จริงๆ ต้องรอติดตามที่เพจเป็น Girls in the City อย่าเข้าใจฉันผิด โปรดอย่าเข้าใจฉันผิด ได้แรปท่อนพี่จอยไหม ต้องได้แรปแน่นอนหรือเปล่า คือทุกคนเพลงดี แรปดี คือตื่นเต้นอะไม่เคยทำอะไรแบบเนี้ย ไม่เคยแบบขึ้น music festival แล้วแบบร้องแบบร้องอย่างเงี้ย ทุกคนมันคือครั้งแรกของหนูอะแล้วแบบ ตื่นเต้นเพราะว่ามันอากาศหนาว แล้วก็ตื่นเต้นเพราะว่าเป็นครั้งแรกทำไมถึงชื่อเอมมี่มีประวัติเปล่ารู้แค่ว่ายายเป็นคนแต่งค่ะ แต่ว่าไม่มีความหมายอะไร แค่น่าจะเป็นชื่อตามดารา หรือไม่ก็เป็นชื่อที่ตั้งขึ้นมาจากการพบเห็นเฉยๆ หนูก็เลยไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ารู้แค่ว่าคุณยายเป็นคนตั้ง เป็นแฟนคลับเบเกอรี่ที่ได้ร่วมงานกับโปรดิวเซอร์เบเกอรี่ถูกต้องทุกคนคือหนูอะ FC มากแล้วแบบ เพลงที่พี่บอยโกสิยพงษ์แต่งคือแบบ คือถึงแม้หนูจะยังแบบไม่ค่อยได้ฟังขนาดนั้น เพราะว่ายังไม่ได้ฟัง เพราะว่าเขายังไม่ได้ฟัง แต่ว่าก็พอรู้มาบ้างก็เลยแบบ นี่แหละคือแฟนคลับเบเกอรี่ตัวจริง เมื่อไรหนูจะหายป่วย รู้ไหมว่าอาทิตย์นี้หนูไปนอนที่ห้องพยาบาลตั้ง2 รอบ แล้วเพิ่งค้นพบว่ามันฟินมากทุกคน อยู่มา5 ปีอะเคยนอนครั้งหนึ่ง ตอนนั้นเหมือนป่วยเป็นอะไรสักอย่าง แต่ว่าอีกครั้งหนึ่งก็คือตอนนี้แหละ ก็รู้สึกว่าไม่เคยฟินขนาดนี้มาก่อน คือมันแบบนอนสบายมาก สบายกว่านอนในห้องเยอะมากเลยอะทุกคน พอไปนอนแบบข้างในแล้วแบบว่าห่มผ้าแล้วมันแบบฟินอะติดจากไม่หนูไม่รู้แต่ว่าคือถ้าหนูรอดมาหนูแบบเก่งมากหนูรอดคือหนูเป็นเลือดพระเจ้าตากหรืออะไรไม่รู้แต่ว่าก็ไม่รอดแล้ว แล้วก็เพื่อนในวงก็พี่ๆรุ่นน้องก็มีคนเป็นเยอะแยะ ก็หนูก็เลยคิดว่าเออเป็นก็ไม่แปลก เพราะว่าทุกคนป่วยหมดเลย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.